กราบสบายดีจ้าพี่น้องกราบสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุผู้สุคนเด้อจ้า มีหลายคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยให้ดาวเรืองอันรีวิวเฮือนพี่น้อง ดาวเรืองบอกว่าให้เพิ่นไปเบิ่งคลิปเก่าเนาะ แต่เพิ่นกะ บ่ได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ดาวเรืองให้เพิ่นไปเบิ่งคลิปเบาไก่เพราะมันสิมีในคลิปเบาไก่พี่น้อง แต่เพิ่นก็ว่าอยากให้รีวิวพี่น้อง เพราะว่าเธอก้อนนะ ดาวเรืองนะรีวิวแต่ทางนอกพี่น้อง แต่ทางในนะบ่ทันได้รีวิวเนาะและมื้อนี้นะดาวเรืองสิมารีวิวทางนอกนำทางในนำเนาะพี่น้องเนาะสิมาเบิ่งว่า ห้องนี้ไผนอนแน่ห้องนี้ไผนอนแน่เนาะพี่น้องเนาะและเฮือนเท่าดาวเรืองอยู่ทางในนี่มันมีจักห้องเนาะ มันมีอีหยังแนวใดแน่จักห้องมีบอนใดบอนใดแน่เนาะเดี๋ยวดาวเรืองสิมาบอกในคลิปนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคลิปเธอก่อนนะบ่าวไก่เพิ่นถ่ายเพิ่นก็บ่ทันได้บอกเนาะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย ดาวเรืองห้าก็ขึ้นมาแต่ตลาด เพื่อนดาวเรืองก็ติดกับทางนี่แหละพี่น้อง ที่อันถ้าผู้ชมเห็นเฮือนลังจอมๆหนาหนาหนาทางพี่น้องทางเส้นที่เลขที่สิบสามนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย อวบอึ้ม อวบอึ้มขินสบายดีอีกเท่นึงเลยจ้ะพี่น้องอัน เพื่อนให้มารีวิวเพื่อนพี่น้องเอ้ยเธอก่อนนะบ่าวไก่เพื่อนรีวิวแต่ข้างนอกแม่นบ่เฮ้ย ข้างในแล้วบ่ทันได้รีวิวเนาะและมื้อนี้เราเลือกสิมารีวิวทั้งนอกกับข้างในนะพี่น้องเนาะ ส่วนเฮือนนี่เนาะเป็นเฮือนเฮือนของพ่อกับแม่เนาะพี่น้องเนาะเฮาอาศัยอยู่กันน่ะมีดาวเรืองบ่าวไก่แล้วก็พ่อกับแม่เนาะส่วนเอื้อยไอ้น้องเพิ่นย้ายออกไปอยู่ต่างบ่เลยพี่น้องส่วนน้องสาวกับเพิ่นไปอยู่สวรรค์พี่น้องเอ้ย เฮาก็มีกันตอนนี้แหละพี่น้อง อันนี้สิเป็น แม่นบ่เลยพี่น้องฮอดพุ สิเป็นทางฮอดพุเลยพี่น้อง เป็นอะไร แม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ฮอดนี่เออเว้น ฮอดนี่ ผู้กับแม่นเนาะตัวบนจอดรถนะเนาะ บ่ได้มาอ้างว่าอวดเลยได้อพี่น้องเด้อเฮาเฮ็ดตามคำคอเพิ่นแฮมแฮวมารีวิวทางในน้ำเพิ่นว่าเฮาก็เลยสิมารีวิวทางนอกก่อนพี่น้องเอ้ย อัน มีหยังเปลี่ยนแปลงจากเธอก่อนเนาะพี่น้อง พอเฒ่าเพิ่นเฮ็ดหลังคานี่ใหม่พี่น้อง เฮ็ดหลังคาใหม่เนาะอันเอาต้นน่ะออกแล้วก็ยกต้นนี้ขึ้น หลังคาต้นนี้ก็แต่โดนเลยพี่น้องได้บ่แม่นยี่สิบปีเด้อไปจัก ประมาณยี่สิบปีนี่แหละพี่น้องหลังคาต้นนี้แต่โดนๆเลยโอ้ยอยู่แล้วก็เจ็บท้องพี่น้องเลย แล้วก็ อันนี้ก็สิเป็นประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่งพี่น้องจ้าเป็นประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่งเพื่อนนะเพื่อนนี่ก็เฮ็ดได้กับสิบยี่สิบปีโดยจ้ะพี่น้อง เศร้าเศร้าไปปีเนี่ยพี่น้องประมาณนี้แหละ ทางนี้ก็สิเป็นห้องเนาะพี่น้องเนาะอันเดี๋ยวเราสิไปรีวิวข้างนอกอีกเนาะข้างในอีก อันนี้สิเป็นห้องเปิงห้องที่เราบูชาเนาะส่วนนี้สิเป็นห้องนอนแขกพี่น้อง ห้องนอนแขกเวลาที่เพิ่นมาพักผ่อนเนาะเขาบ่นอนลุ่มกะขึ้นนอนอยู่ชั้นเทิงพี่น้อง อันนี้สิเป็นห้องน้องสาวพี่น้องจ้า ห้องน้องสาวดาวเรืองแต่ว่าเพิ่นไปอยู่สวรรค์พี่น้องโดนๆเพิ่นมายามแล้วก็เพิ่นก็มานอน ส่วนนี้เป็นห้องของ พระเอกกับนางเอกเฮาพี่น้องเอ้ย ก็คือดาวเรืองกับบ่าวไก่พี่น้องกล่าวว่าน้องพระเอกกับนางเอก อันนั้นก็สิเป็นตูบพี่น้อง ตูบแล้วก็น้องปลาเนาะ ตูบก็สิคืออัน บอนไปอันไว้ซุ่มแซวพี่น้องก็บ่ได้รู้ร้ายดอกพี่น้องแต่พอถามเฮ็ดก็หมดหลายเติบอยู่เพิ่นสิได้เฮือนน้อยซ้ำนี้เนาะเฮ้ยเนาะเพิ่นสิได้ซ้ำนี้ก็หมดหลายเลยเนาะเฮ้ยเนาะแม่นสองสามหมื่นผู้บ่เฮ้ย
แม่นแล้ว
กูว่าอีกเด้อเนาะมึงเถอะกันเนาะ
แม่น
พออัน มันสิมีน้องปลาแหละกะทั้งนอกนะสิเป็นบอนอันเพิ่นไว้ซุ่มแซวพี่น้องทางในกะบัดเวลาเว้าอันความนะเนาะกินเมาอิหยังกะสามารถเขาไปนอนอยู่ในได้พออยู่ในนะมันสิมีเตียงพี่น้องข้างนอกก็สิเป็นบอนเฮ็ดกินแล้วก็บอนซุ่มแซวนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิอันนี้ก็สิเป็นบอนรับแขกพี่น้องส่วนน่ะก็สิเป็นบอนนอนหลินเนาะบอนนอนหลินแบบแขกมาหะนะ ข้างในก็สิเป็นเฮือนครัวพี่น้อง ไปพี่น้องเขาไปเบิ่งข้างใน เขาไปเบิ่งห้องเนาะมีห้องไผห้องไผสั่นเทิงสั่นลุ่มป้าเดี๋ยวเริ่มสิขึ้นสั่นเทิงได้พ่พี่น้อง <laughs> คือสิเจ็บเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย ย่างร้ายก็บ่ได้พี่น้องเฮ็ดอุปูอยู่ อ้วนขึ้นแห้งอะไรพี่น้อง สี่สิบเก้าโลห้าสิบโลเลยพี่น้องก็ติดมา เหงามากพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น รถเบาไก่นะพี่น้อง หลายคนมักว่าวพี่น้องเอ้ย ไปไปเดี๋ยวเราเริ่มสิพาขึ้นไป
พอเฒ่าหากันมาแต่ เวียกครับพี่น้อง สบายดีและสวัสดีเด้อท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ น้อยใช่พอ เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนอ้วน มาสบายดีก่อนเร็ว ดีๆงาม
สบายดีป่าลุง
ๆเออ
อัน บ่นี่นะตะกี้นะสิมีตู้ซักผ้าพี่น้อง แต่ตู้ซักผ้านะนูกัดพี่น้องก็เลยแป้งแล้วก็ขี้ข้านแป้งแล้วก็ ปะเลยบ่ได้แป้งพี่น้องเลย แล้วก็อันนี้สิเป็นสวนผักพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้นะ บ่ได้ปลูกแล้วพี่น้องเอ้ยปลูกวังใดเนี่ยมันหักเนาะ มันขึ้นแล้วเขาก็เก็บกินไปน้ำแล้วก็จะอีหยังกินบ่เฮ้ยมีแนวกินในนี่เนาะ
อืม
มันจึงหมดนี่เนาะปกติมันหลายอยู่ได้เถื่อก่อนนะ อันพ่อเฒ่าไม่เฒ่าปลูกผักแต่สงสัยงัวกินหมดพี่น้องเอ้ย หมดเลยพี่น้องทางนี้นะทางนี้สิเป็นขางเฮือนซื่อๆเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราเลื่อนที่พาขึ้นไปเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจ้าอันนี้ก็สิเป็นสั้นเทิงพี่น้อง อันอยู่สั้นรุ่นน่ะสิมีบอลหักแขกห้องหนึงแล้วพี่น้องบอกบอลนอนเนาะบ่แม่นบอลหักแขกบอลหักแขกก็มีรูมและบอลนอนก็มีอีกต่างหากส่วนบอลนี้เนาะถ่ายแขกมาหลายกัน เฮาก็สิให้นอนนี่เลยพี่น้องสิมีบอลนอนสองขางทั้งขางนี่และขางนั่นเนาะปีนตีนใส่กัน เขาว่าแขกหลายพี่น้องเลยอันนี้สิเป็นห้องน้องซ่าอันน้องไข่น้องซ้ายพี่น้อง ส่วนนี้จะเป็นของผู้เฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็เส้นนี่เนาะเพิ่นนอนนำกันสามคนพี่น้องจ๋า
อันนี้เนี่ย
อันนี้ข้างล่างบ้าน
ไม่ใช่สโลม
อันนี้คานเฮือนเนาะพี่น้องสิมีอ้อมเฮือนเลยบอลนี่นะ อ้อมนี่แล้วก็อ้อมไปพุ่นแล้วก็อ้อมไปพุ่น
บอลเลี้ยงไก่ตะกี้
ขี้นกลายเนาะ
ขี่ไก่
แม่น
ขี้นก
บ่ได้ออกมาจากเถื่อแล้วก็สิมีทั้งนั้นอีกพี่น้อง
พูดไงผม
เบิ่งว่าขี่นกนะ
อันนี้เป็นศาสตร์กันฝนจ้ะพี่น้องจ๋า
เป็นหนังนี่นี่ตกซะปฏิเป็นข่าวคือแตงโมตกเหืออีกซะ แม่ม่านตกเฮือนเขาวะ
แม่สโลมไทย
คิดมาแล้วก็อยากหายพี่น้องเอ้ยอันแล้วเรื่องน้ำเบิ่งข้าวแตงโมอยู่ตลาดนะนั่งหายพี่น้องน้ำตาไหลอยู่แบบปกตินะบ่ได้เคยหายได้แบบว่าดาราเสียอย่างเงี้ยนี่ไม่แบบว่าหายข่อยนะ แบบเนาะแบบมันสะเทือนใจแห้งอะพี่น้องเอ้ย
แม่สโลมไทยน่ะ
บ่ฮู้ได้ลูกอันนี้สิเป็นบอนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลี้ยงไก่เลี้ยงกาพี่น้องจ้า แม่เฒ่าพ่อเฒ่าอันนี้สิเป็นตูบนะพี่น้องเนาะ ปลาหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ยน้องพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะ อัน ค่ะนี่สิเป็นบอนที่ห้าบูชาพี่น้องจ้า ยังเสือ นี่เป็นบอนหาแขกพี่น้องจ้าบอนบอนนอนเนาะคือเราเรื่องเลยว่าไปอยู่ข้างเทิงว่าอยู่เทิงน่ะสิเป็นบอนอันหับแขกคือกันเนาะแต่ก็ถ่ายไปว่าผู้เฒ่าผู้แก่นะคือคือเทิงบ่ได้เนาะเฮาก็จะให้นอนโฮมกันอยู่นี่ผู้เฒ่าผู้แก่นะอันแบบเทื่อมีหงอมีงานอย่างเงี้ยนี่เทื่อแบบเพิ่นไปไกลมาไกลก็พอได้มาแวะเฮาพี่น้องเลยอยู่ชั้นเทิงน่ะคันมาพร้อมกันก็สิให้วัยรุ่นเนาะ เพิ่นนอนอยู่เทิงพี่น้องจ้าอันเดี๋ยวมาเบิ่งห้องพี่น้อง อันนี้สิเป็นห้องน้องสาวพี่น้องเอ้ยห้องน้องสาวกับน้องเคยนอนอยู่ห้องนี้ ตะกี้เราเรื่องนอนห้องนี้เลยพี่น้องเอ้ย แต่กับบัดนี้กา เราเรื่องกันง่ายมาห้องนี้เพราะว่าห้องห้องนี้มันสิมีอันกระจกขางมาเลยมันสามารถส่องออกได้แล้วมันก็สิสบายกว่าเราเรื่องก็เลยง่ายมาห้องนี้ แล้วก็ประตูห้องนี้มันกับพี่เลย ก็เลยง่ายมาห้องนี้อันนี้ก็สิเป็นห้องเราเรื่องกับเบาไก่พี่น้องเอ้ย
ไอ้หอมแม่อีก
ห้อง ของพระเอกนางเอกเฮาเลยนะพี่น้อง ของแม่ตัวได้ตะกี้
ตัวนี้
ของแม่อยู่เทิงกับพี่ปตะกี้ อีแม่นอนอยู่อยู่เทิงนะนอนแน่นอนนอนเธอหนึ่งเนาะ อยู่เทิงพี่น้องเลย
แม่
อันนี้สิเป็นบอลพี่น้อง
แม่
บอลรับแขกเฮาพี่น้องจ้า โอ้ลูกค้า อันนี้ก็สิเป็นเรือนครัวพี่น้องเอ้ยตะกี้นะเรือนครัวอยู่นอกแต่ง่ายเขามาในพี่น้อง อันแต่ว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นยังสิเฮ็ดใหม่อยู่ เพราะว่าช่วงนี้ยังยุ่งยากนำเงินค่ะพี่น้อง
ยุ่งยากเงินคำ
แม่นยังสิเฮ็ดใหม่เรือนครัวนี่กะตะกี้ก็ใส่ใส่เตาแก๊สแต่พี่น้องเอ้ย นางเอกห้าล้านสวยพี่น้อง
ลูกสาวคนสวยข่อยร่างสวย
สบายดีปะลุงนะลูกหลา
สวัสดีป่าลุง
เรื่องเราเรื่องของบ่แม่นหยังดอกคนอยู่กับบ่หลายเนาะแล้วก็ ส่วนหลายเฮาก็เลี้ยงแหละ กูไก่ ไก่เอาเป็ดมา อืมสนิทแค่สนิทยากนะ
จบเลยบ่ มองรีวิวบัดนี้
ไม่นี่แหละ
ยังอยู่ในห้องพี่น้องเอ้ย
อ่ะอันพี่น้องวิธีการที่ใส่เป็นการขโมยพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเขาเอิ้นเขาเอิ้นกรงเล็ก
สมมุติเนาะ อันอันนี้เนาะว่าความจริงคือการขโมยนี่นะ
อืม
ผู้ทั้งนอกนะเขามาก็ได้แต่ผู้ทั้งในก็ออกออกก็ได้อีก
อืม
สมมติว่าโจรมานะอันอยากออกแล้วนี่จะสิออกแล้วมันออก คืออยู่หอมคือกันหอมนะสมมติว่าโจรมาในนี้สามารถไขประตูนี่เลยได้สิออกได้เนาะ ขึ้นได้ตอนยังหน่อยนะขึ้นยากอย่างตอนเป็นผู้สาวนี่ ขึ้นยากแล้วโอ้ยตายเลยว่าผู้บ่าวบุกมาทางหนาเลยสิออกที่ว่าพี่น้องเอ้ย
เออจะเก็บ แม่พัน พี่ปอบประซองที่นี่
เออเออเออ
ตะกี้แม่พันกับพี่พี่ปอบมาซองนี่
อันนี้บริใส่พี่น้องเอ้ยแต่มันมีบอลว่างบางเถื่อกะเธออยากลักทั่วไปหลีพี่น้องแล้วเขาก็คายโดดลงเลยพี่น้องเอ้ย ดีใจเลยเนาะ โดดโหลดเนาะไอ้หมูมาหับแล้วก็โดดไปเลยบ่ บ่เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ให้พี่น้องเบิ่งสายไฟนี่ ตัวนี้ก็เป็นอันฝีมือของร้านพี่น้องเอ้ยร้านดึง ร้านดึงพี่น้องบ่ทันได้แปลงซ้ำพี่น้อง สายไฟอยู่นี่นะย่านมันสอดกับพอแห้งพี่น้องเอ้ย ตาเขียวอุ้มถุ่มแต่เขียวสวยเลย สีคือลุงบอยเลยเนาะคืออยู่เนาะคืออยู่นี่ <laughs> พอเฒ่าก็มากมากสีนี่พี่น้องเลยเพิ่นน่ะเป็นสีหับสับพี่น้องสีนี่นะ ตามเขาเจ้าว่าวเนาะแต่เราเริ่มกับว่าหูหรอกว่าวตามเขาเจ้าว่าวพี่น้อง พัดลมนี่กะ ผ่าผ่าอะไรเถื่อได้นี่ หายังบ่ตาย อยู่ลุ่มนะตายเมื่อตัวอยู่บ่ตายก็คือ อันพ้นพ้นผ่าพ้นมาเดี๋ยวจะเปิดเด้อปังไว้ มันผ่าคือผ่าโทรทัศน์นี่แหละ
อ้าว บ้านนี้ สิบ่ได้เอาพอสูตรเพื่อนบ่
ผ่าผ่าพี่น้องเอ้ยแต่แหละ
อ่าล่าได้ไหม
ไอ้พี่น้องจ้าขอบพระคุณหลายๆได้ท่านผู้ชมเด้อที่เขามาเบิ่ง ส่งดาวเรื่องแล้วพี่น้องดาวรัดตามคำขอท่านผู้ชมเลยพี่น้องเอ้ยรักษาสุขภาพเลยเด้อจ้า
สบายดีป่ะลุง
ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆเราสิส่งให้เนาะกลับสบายดีจ้าพี่น้องบ๊ายบายไปก่อนพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง